สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ วันนี้มีน้อง คนหนึ่ง request เรียกร้องมาว่าอยากให้วาดแฮนค๊อกให้ดูนะครับ แฮนค๊อกของเราก็จะเป็นแฮนค๊อกแบบ ง่ายๆนะครับ อันดับแรกเลย ไม่ว่าแฮนค๊อกหรือใครก็ หัวเป็นตัว U นะครับ ทีนี้ หูของแฮนค๊อกจะใส่ตุ้มหูเป็นรูปงู โค้งๆนะครับ เราวาดตุ้มหูให้แฮนค๊อกก่อนเลย เพราะเดี๋ยวเวลาเราวาดผมจะได้ พยายามให้ตรงกันนะครับ นี่ครับ ตุ้มหูแฮนค๊อก เสร็จแล้วก็วาดผมนะครับ ผมแฮนค๊อกจะ ปิดหน้านิดนึงนะครับ อืม แล้วก็ ยาวลงมานะครับ คราวนี้เราก็แฮนค๊อกจะเป็นจมูกโด่งๆ ยาวๆ ไม่ค่อยยิ้ม แต่ จะตาโตๆเหมือนเพื่อนๆ ครับ ได้หน้าของแฮนค๊อกแล้ว ต่อไปเราก็จะวาดเป็น ตัวนะครับ วาดคอนิดนึง อย่าคอยาวมากนะครับ เพราะว่าเราจะวาดตัวเล็กๆ เสร็จแล้วก็จะเป็น ส่วนตัวนะครับ โอ้ วาด ส่วนตัวสูงเกินไป ต่อมาก็จะเป็นเสื้อของแฮนค๊อกนะครับ เราจะใส่เสื้อที่ เป็นชุดของ ทหารเรือ คลุมด้วยนะครับ เสื้อของแฮนค๊อกจะมีเป็น วงวงเป็นเข็มกลัดติดที่เอว แล้วก็ เสื้อจะแหวกเยอะๆนะครับ เห็นนมด้วย แล้วก็วาดเป็นแขนเสื้อลงมาเลยนะครับ แขนเสื้อจะเป็นเสื้อบานๆนะครับ แขนอีกข้างนึงให้ยกขึ้นแล้วกัน วาดลงมาประมาณถึงข้อศอกนะครับ แล้วก็ยกแขนขึ้น ทีนี้ลายของแขนเสื้อก็ จริงๆจะ ลวดลายค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะตัดรายละเอียดออก เพื่อให้วาดง่ายขึ้นนะครับ ก็จะวาดเป็นวงกลม มีจุดข้างใน วงกลม มีจุดข้างใน แล้วก็เป็นขีดขีด ต่อมาก็ วาดส่วนที่เป็นสะโพกนะครับ จะมีผ้าพันอยู่ แล้วก็ กระโปรงจะเป็นแบบกี่เพ้านะครับ แล้วก็ขา แล้วก็ขาอีกข้างนะครับ อันนี้เป็นกระโปรงด้านหลัง เสร็จแล้วเสื้อ เสื้อที่เป็น เหมือน อ่า เหมือน เสื้อโจร เอ้ย ไม่ใช่โจรสลัดสิ เสื้อของ ทหารเรือที่คลุมอยู่ ก็จะยาวลงมานะครับ คือเสื้อที่คลุมอยู่ก็จะเป็นเสื้อที่ อยู่ด้านหลังของตัวนะครับ ก็จะ วาดให้มีแขนเสื้อด้วย แขนเสื้อมีลวดลายไหม ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ แต่เราจะใส่ แล้วก็เป็นผมยาวลงมาเลยนะครับ ผมของแฮนค๊อก มีพลิ้วบ้างด้วยก็ได้ เสร็จแล้วแฮนค๊อกก็จะมี งูคู่ใจ วาดยังไงดี โผล่มาแต่หัวแล้วกัน เป็นงูที่มีหัวกะโหลกอยู่บนหัว ก็ มันก็จะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับกับงูตัวนี้ ใครว่ายากก็ยังไม่ต้องวาดก็ได้นะครับ นี่ครับแฮนค๊อกของเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ โอ้ ขาลงไปอยู่ข้างล่าง วาดไม่ได้ดูกล้องเลย นี่นะครับแฮนค๊อกสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ